สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำประตูรั้ว ต่อนะคะ ต่อจากเมื่อวานเนาะ
ขั้นแรกเราก็รื้อสังกะสีออกก่อนเลยค่ะทุกคน เมื่อก่อนตรงนี้ก็แค่กันสังกะสีล้อมรั้วไว้นะคะ กันแค่หมาเข้าค่ะ ตอนนี้ก็อยากมีรั้วเป็นสัดเป็นส่วน อยากทำให้แบบว่าเหมือนอาร์ตหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็ไปหาไม้ไผ่นะคะ พอดีได้ไม้ไผ่ใหญ่ เป็นไม้ไผ่หนามนะคะ ทุกคนก็ เป็นของยายข้างบ้านนะคะ เขาจ้างให้อาโค่นลงให้ อาเขาก็เลยได้ค่าจ้างตรงนี้ ไม่รู้จะเอาไม้ไปไว้ไหน เราก็เลยขอซื้อนะคะ ยังไม่ทันได้ให้ตังค์เลยค่ะ <laughs> ขอไว้ก่อนนะคะ ก็เลยเอามาใช้ก่อน ตรงนี้ก็เลยใช้เป็นไม้ไผ่ ไม่รู้ชื่อไผ่อะไรนะคะ แต่ว่าเป็นไผ่ต้นใหญ่แล้วก็มีหนาม แขนงเขานี่ตัดเป็นลำเล็กๆได้เลยนะคะ ทุกคน เราก็เลยเอามาทำเป็นรั้วซะเลยค่ะ ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เราก็วัดขนาด จะให้ความสูงเท่าไหร่ดี เป็นไม้ขั้นนะคะ เป็นไม้ขั้นระหว่างไม้ไผ่เนาะ ตรงนี้ อาศัยเป็นไม้ซีกนะคะ เอามางัดไม้ซุง <laughs> หลายๆซีกก็คงจะแข็งแรงอยู่นะคะ ทุกคน ทำไปค่ะ ตอนนี้ ฝนก็ใกล้จะตกนะคะ ต้องเร่งมือหน่อย เดี๋ยวฝนตกมาค่ะ เพราะว่าวันนี้กรมอุตุบอกว่าฝนจะตก ตอนนี้ก็เราอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์จ้า เร่งมือก่อนค่ะ แล้วก็แดดก็ร้อนเหลือเกินค่ะ น่าตกอยู่หรอก เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากทุกคน หันกล้องตามตัวเองไปเรื่อยนะคะ ถ่ายคนเดียวค่ะ แต่ละมุมอาจจะไม่สวยเนาะ แต่ก็ พยายามทำให้จนกว่าแบตจะหมดเนาะ <laughs> ให้ทุกคนได้เห็นว่า อ๋อ ตรงนี้เราทำจริงๆนะคะ ทำคนเดียวนะคะ เราใช้เป็นอิฐบล็อกนะคะ เพื่อขั้นระหว่าง ไม้ไผ่แต่ละชั้นนะคะ เพราะว่าไม้ไผ่หนักมาก เราไม่รู้จะ ถ้าเราหาวิธีโดยการยึดไม้ยังไงดี เพื่อไม่ให้ไม้ไผ่ล้ม เราก็เลยนึกได้เราเอาอิฐบล็อกมาขั้นดีกว่านะคะ ทุกคน เพื่อขั้นระหว่างไม้ไผ่ต่อไม้ไผ่นะคะ แต่ละชั้นแล้วก็มัดลวดนะคะ ทุกคน แล้วก็ตอกเป็นไม้ซีกที่เราวัดขนาดแล้ว นี่แบบนี้แล้วเราก็ ตอกสลับซ้ายขวาซ้ายขวาล็อกกันไว้นะคะ แบบนี้ เรื่อยไป ก็พื้นที่เรากว้างเหมือนกันนะคะ ทุกคนว่าจะทำแบบนี้ก็ ถ้าหมดไม้ไผ่ก็คงต้องไปซื้อไม้ไผ่เพิ่มนะคะ จากเจ้าอื่นนะ อันนี้ได้จากอามาค่ะ เร่งมือทำก่อนนะคะ เพราะฝนจะตกแล้ว อันนี้ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่ ก็จะต่อเข้าแบบนี้ดินก็แข็งแข็งค่ะทุกคน บางที่ก็ต้องใช้บัวรดน้ำนะคะ ตักน้ำมาแล้วก็นี่ค่ะ <laughs> เอาบัวรดเพื่อให้แบบว่าตอกเข้าไปได้ง่ายนะคะ ไม่งั้นโหตีจนแขนสั่นค่ะทุกคน <laughs> วัดขนาดก็กะเอาเลยนะคะ เพื่อไม่ให้น้องหมาลอดเข้าได้ หมาที่บ้านเราตัวใหญ่นะคะ แต่หมาที่อื่นตัวเล็ก ก็เลยต้องแบบว่าทำถี่ๆหน่อยนะคะ เพื่อขั้นแบบนี้ เดี๋ยวด้านในก็ว่าจะเอาเป็นแบบว่า มันเป็นไนลอนนะคะ ตาข่ายไนลอนสีขาวๆที่เป็นตาประมาณกว้าง1นิ้วค่ะ เอามาล้อมไว้ข้างในด้วยนะคะ ตาข่ายเนี่ยกันงูได้ เราอะล้อมไว้ที่บ้านเป็นประจำค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ท้ายสุดของตัวหมู่บ้าน มันก็จะติดกับทุ่งนานะคะ งูแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานตัวอื่นๆส่วนใหญ่จะเป็นงูค่ะทุกคนเข้าบ้าน ตาข่ายไนลอนเนี่ยช่วยได้มากเลย ดักจับเลยค่ะ ออกไม่ได้แน่นอน ก็ได้ไปหลายตัวแล้วค่ะ ก็เลยใช้ตาข่ายไนลอนนะ อย่างน้อยก็ช่วยป้องกันคนในครอบครัวด้วย เพราะว่าบ้านเรามีเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อย5ขวบ เราก็ต้องป้องกันหลานเราด้วย กลัวงูเข้ามากัดด้วยนะคะ นี่ก็จะล็อกกันไว้แบบนี้นะคะ ทุกคน สลับฟันปลานะคะ เพื่อให้แบบเขามีความถี่ หมาเข้ามาไม่ได้แน่นอนค่ะ <laughs> ก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ ไม้ไผ่ก็ อันนี้เป็นไม้สักบ้างบางส่วนนะคะ ไม้สักท่อนเล็กๆ ก็เอามาใช้ค่ะ สลับกันกับไม้ไผ่เนาะ ปรับตามขนาดค่ะทุกคน ไม้สักเราก็ซื้อมานะคะ
แล้วก็ทำล้อมตรงนี้ล้อมตรงนี้ล้อมให้ทั่วเลยนะคะ จะได้มีรั้วรอบขอบชิดสักทีหนึ่ง เมื่อวานนี้ทำได้หน่อยหนึ่งทางด้านนู้นค่ะ ยังไม่ทันได้ล้อมแบบว่าดีๆเยอะๆเลยนะคะ นี่ ก็ได้แล้ว นี่นะคะ รั้วแบบภูทรของเรา <laughs> พอกันได้อยู่นะคะ
เราว่าในอนาคตเราจะปลูกไม้ไผ่ใช้ค่ะ ไปเปิดดูใน แอปส้มนะคะทุกคนแอปม่วงสิ ไปเปิดดูในแอปม่วง เขามีขายนะคะ เนี่ยไปซื้อมามันเป็นไม้ไผ่สีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองอ่ะ แล้วแบบลำเขาสวยมากทุกคน ลำไผ่เนี่ยสีเหลือง <clears throat> แล้วตัวเส้นแกนไผ่เป็นสีเขียว สวยแล้วดูแบบไม่ต้องทาสีเลยค่ะ สวยมาก อีกอันหนึ่งก็เป็นไผ่ดำอินโดนะคะ ต้นนี้สีดำเลย แล้วก็ <clears throat> แกนหรือว่าปล้องเขาสีขาวนะคะ จะสวยมากเลยทุกคน มันจะเป็นแนวอาร์ตมาก ดำเหลือง แต่เราต้องไปตำแล้วค่ะ ต้องไปหามาปลูกให้ได้เลย เพื่อใช้ในบ้านนะคะ ปลูกสัก2ปีน่าจะใช้ได้ นี่ค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว เหลือฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวรอตอกไม้เพิ่มนะคะ
ฝนก็จะตกแล้วนะคะ ทุกคนนู่นค่ะมืดเลย
ฝั่งขวาก็นี่ฝั่งนี้ตอกเสร็จแล้ว เรียบร้อย ฝนมาแล้วค่ะ ด้านหลังนะ ครึ้มมาเลย มืดมาเลยนะคะ ต้องเร่งมือแล้วจ้า เสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงยายนะคะ เสียงแม่ของเราคุยกับหลานน้อยนะคะ ทุกคน <laughs> ไม่ได้ตัดต่อคลิปใครนะคะ อันนี้อยู่ในบ้านตัวเองนะคะ ทุกคนก็จะมีเสียงคนในครอบครัวนะคะ พูดแทรกกันมานะคะ ทุกคน
เฮ้ย
อย่าหาทำเลียนแบบนะคะทุกคน ใช้ไม้ไผ่โดยการแบบตอกไม้ไผ่มือเปล่าแบบนี้ปวดอุ้งมือมากนะคะ แต่ว่ามันไม่ถนัดค่ะ เพราะว่าเราไม่มีตัวถุงมือที่เขาเซฟแรง ที่เป็นเหนียวๆอะค่ะ เอาไว้จับนะคะ มันเป็นถุงมือผ้ามันตอกไม่ถนัด เราก็เลยต้องแบบ ใช้มือแบบเนี้ย แต่ปวดมือมากทุกคน มือสั่นกิ๊กๆๆๆเลยค่ะ <laughs> แต่ก็ต้องทำเนาะ อยากให้มันเสร็จไวๆ อยากให้มันได้เยอะๆในแต่ละวันค่ะ เนี่ยถ้ามีไม้ไผ่เยอะๆนะ เราสู้ตายเลยค่ะ เราทำทุกวันเราขยันเลยแหละ เพราะว่าทุกวันนี้เราเข้ากะดึกนะคะ ครึ่งวันเช้าเรานอน ครึ่งวันบ่ายเราก็เข้าสวนนะคะ นอนประมาณ 5-6 ชั่วโมงเราก็มาแล้วค่ะ มาที่สวนนะ ทำอะไรได้ก็จะทำนะคะ ช่วงนี้ก็เลยแบบพอดีรอผักสลัดเขาโตขึ้น พอที่จะแยกปลูกได้ ก็เลยต้องมาทำรั้วรอก่อนนะคะ อันนี้เราใช้ลวดนะคะ มัดขึง ตรงข้ามระหว่างไม้นะคะ เพื่อให้เขาแข็งแรงขึ้น เพื่อให้ไม้เขาไม่หลุดออกจากกันนะคะ เสริมความแน่นให้กับตัวไม้เราด้วยนะคะทุกคน
โอเค ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้ยทำอยู่นานค่ะ โอเค ฝั่งนี้ก็โอเคแล้ว แล้วก็ทำล้อมตรงนี้ล้อมตรงนี้ล้อมให้ทั่วเลยนะคะ จะได้มีรั้วรอบขอบชิดสักทีหนึ่ง เมื่อวานนี้ทำได้หน่อยนึงทางด้านนู้นค่ะ ยังไม่ทันได้ล้อมแบบว่าดีๆเยอะๆเลยนะคะ นี่ ก็ได้แล้ว นี่นะคะ รั้วแบบพูนของเรา <laughs> พอกันได้อยู่นะคะ กำลังจะมาแล้วค่ะทุกคนมันถ่ายลำบากแล้วว่าวันหลังนะ